กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สวยๆอยู่หรือเปล่าคะ เราขอแนะนำเป็นหลังนี้เลยค่ะ ที่หมู่บ้าน เค ซี สอง หทัยราษฎร์ สามสิบเก้า หลังนี้มาพร้อมวิวทุ่งนาหลังบ้านบรรยากาศดีพิเศษสุดๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้ให้พื้นที่โรงจอดรถมากว้างมากๆ สามารถจอดรถในบ้านได้ถึงสามคัน ในส่วนนี้เราต่อเติมหลังคาโรงจอดรถและปูพื้นกระเบื้องให้ด้วยนะคะ พามาดูพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา ขนาด ห้า ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องรับแขกขนาดใหญ่ พร้อมตกแต่งดีไซน์โมเดิร์น แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ชุดรับแขก และโต๊ะทานข้าวสำหรับ สี่ ท่านให้ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องครัว เราต่อเติมเคาน์เตอร์และซิงค์ล้างจานเพิ่ม พร้อมแถมฟรีเตาแก๊สและเครื่องดูดควันให้ด้วยนะคะ ดูสิคะห้องครัวกว้างมาก หลังนี้ออกแบบได้น่ารักสุดๆเลยใช่ไหมคะ ใครเห็นก็ต้องถูกใจแน่นอน ในส่วนของชั้นล่างจะมีหนึ่งห้องน้ำที่ออกแบบมาให้ใหม่อย่างลงตัว พร้อมเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมด ห้องน้ำกว้างมากเลยค่ะ มาชมห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างกันค่ะ ต่อไปเราไปดูชั้นบนกันต่อดีกว่านะคะ บ้านหลังนี้ห้องนอนกว้างทุกห้องเลยค่ะ จัดแบ่งสัดส่วนมาให้ลงตัวมากๆ ในส่วนของห้องน้ำชั้นบนเราออกแบบให้ใหม่พร้อมเปลี่ยนสุขภัณฑ์ทั้งหมด ห้องน้ำใหญ่จุใจจริงๆค่ะ มาดูห้องนอนใหญ่หลังบ้านกันค่ะ ห้องนี้จะเห็นวิวทุ่งนาด้วยนะคะ สวยสบายตามากๆ แถมรับลมดี เย็นสบายค่ะ ห้องนี้จะมีประตูเชื่อมกับห้องน้ำด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆ ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ต้องนี่เลยค่ะ ชั้นล่างหน้าบ้านจะมีห้องขนาดใหญ่ ตรงนี้เหมาะสำหรับทำเป็นโฮมออฟฟิศมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆ บ้านหลังนี้มีพื้นที่รอบๆบ้านให้ด้วยนะคะสำหรับเป็นโซนซักล้าง หรือจะทำเพิ่มเป็นมุมพักผ่อนปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะบ้านหลังนี้สวยน่ารักจนใจเจ็บเลยใช่ไหมคะ หากสนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ